อ่ะพี่โตพี่ไบร์ทขาการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คู่กัน
ครับ
ค่ะ
เออแต่ใจยากไหมคะเพราะว่าหลายปีมากเพิ่งจะนานๆทีจะได้เห็นแบบงานคู่กันขนาดนี้
ครับ นี่นี่คืออ่านี่คืองานคู่ครั้งแรกเลยครับที่ได้ทำคู่กันครับ
ค่ะ
ก็ปกติเราแบบอยู่คนละสายงานนะครับแต่นี่คือครั้งแรกที่มาทำเป็นพรีเซนเตอร์คู่ด้วยกันครับก็ขอบคุณ Dentiste ที่ให้เกียรติเราทั้งคู่นะครับการออกงานคู่ครั้งแรกมันก็จะเขินๆนิดๆนะฮะมันก็จะแบบทำตัวไม่ค่อยถูกนิดนึงครับต้องถามเขา
อืม เออ
ค่ะ
เขารู้สึกไงบ้าง
ก็ก็เหมือนออกมาจาก safe zone นิดนึงคือปกติเนี่ยถ้าจะเห็นไบรท์กับโตต้องเห็นในรายการเรื่องเล่าใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
คะบางทีเขามาเป็นแขกรับเชิญมาร้องเพลงอะไรเงี้ยตรงนั้นเราก็ยังรู้สึกว่าเออมันเป็นที่ของเราอะไรเงี้ยแล้วเขามาอันนี้ก็ก็รู้สึกสนุกดีค่ะขอบคุณทาง
อืม อืม
Dentiste นะคะที่ที่ให้เกียรติไบรท์กับโตมาร่วมงานวันนี้ก็จะเขินๆกันนิดนึงแต่วันนี้ร้องเพลงไม่เพี้ยนนะ
ครับ ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลย อืม
ร้องเพลงไม่เพี้ยนนะหรือเปล่าหรือเปล่าคะ
เออ ที่ผ่านที่ผ่านมาเพี้ยนเหรอคะหรือยังไง
<laughs> ดีขึ้นดีขึ้นครับดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เออ ทำไมถึงเลือกเดนทิสเต้อะคะพี่
ค่ะ
ครับผม
โต
คือผมต้องบอกว่าเอาเอาเป็นว่าขอบคุณ Dentiste ที่ให้เกียรติเลือกเราดีกว่านะครับอ่าแล้วผมรู้สึกว่าแล้วเราเวลาเราจะทำงานอะไรสักอย่างเนี่ยเราอยากจะไปประชุมก่อนคุยก่อนว่าคอนเซปต์เป็นยังไงทิศทางเป็นยังไงครับแล้วก็พอเราได้มาคุยกับ Dentiste เรารู้สึกว่ามันมันตรงแล้วมันใช่เลยเพราะว่าเขาจะเน้นที่ไม่ใช่ที่สุขภาพของช่องปากอย่างเดียวแต่เขาต้องเน้นที่สุขภาพของความสัมพันธ์ด้วย
ฟันอืม ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันมันมันมีความสุขที่จะได้ร่วมกับแคมเปญนี้ครับ
อ่าอย่างแคมเปญนี้เป็นแพ็คเป็นคู่ใช่ไหมคะแบบอยากรู้ว่าวิธีประคองรักเก้าปีคู่เราเป็นยังไง
ครับ ประคองรักเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ประคับประคองกันมา
โอเคครับใช้แหมใช้ศัพท์แบบเป็นรุ่นแบบครับ
ค่ะ
เคล็ดลับในการประคองรัก
สับตามวัยนิดนึงอะค่ะ
เก้าปีครับ
ค่ะก็น่าจะเหมือนกับเพลงที่คุณโตแต่งให้กับทาง Dentiste ค่ะ
ครับ
ทำทุกวันให้มันเหมือนกับวันแรกคือจริงๆคู่เราก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้เก้าปีเราราบรื่นตลอดมันก็คงทุกคู่อะค่ะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆบ้างกลางๆบ้างใหญ่ๆบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานึกถึงวันแรกที่เรา
อืม ใช่ อืม เจอกันรักกัน
จำรอยยิ้มเขาได้จำแววตาเขาได้จำความรู้สึกแรกที่เราจับมือกันได้เนี่ยค่ะมันมันมันจะจบได้ทุกปัญหาเลยสำหรับไบร์ทนะเพราะเวลาแบบไบร์ทโกรธเขาหรือแบบงอนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม ฮะ
ไบร์ทจะห้ามมองหน้าเขาเด็ดขาดคือถ้ามองหน้าเขาจะใจอ่อนทันทีดูหน้าไหมคะเห็นไหม
ผมเนี่ย
เห็นไหมน่าสงสารไหมน่าสงสารไหม
ผมสับเราสามารถใช้สายตาอ้อนวอนได้อ่า
เออ อันนี้เขาเรียกว่าอาการของคนคลั่งรักเหรอคะ
อ่าไม่ใช่คือ เคล็ดเคล็ดลับเคล็ดลับของผมอะเคล็ดลับของผมก็อย่างที่ผมบอกว่าทำเหมือนเพลงนี้เลยครับเพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่อเหตุการณ์นี้เลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการที่เรารักกันเหมือนวันแรกการที่เรา จำความรู้สึกแรกว่าเราจำรอยยิ้มเขาได้เราจำว่าเฮ้ยครั้งแรกที่เราจับมือครั้งแรกที่เราแบบ เจอเขาในหัวใจมันเต้นแรงขนาดไหนเนี่ยมันทำให้ถ้าคุณจำตรงนั้นได้เนี่ยไม่ว่าจะทะเลาะกันยังไงมันเป็นเรื่องเล็กเพราะว่าคุณมองมาที่ปลายทางว่าเดี๋ยวยังไงเราก็อยู่กับคนนี้ฉะนั้นเนี่ยข้ามได้หมดทุกเรื่องครับ
มันมันมันเต้นแรงขนาดไหนคะ
ครับ
<laughs>
วันนี้ยังมีเต้นวันนี้ยังมีเต้นแรงอยู่ไหมครับเวลาออกงานครั้งแรกวันนี้ยังมีเต้นแรงอยู่ไหมหัวใจ
ครับ วันนี้ถามว่าเอาวันนี้ตื่นเต้นครับเอาวันนี้ทั้งที่วันนี้เป็นเป็นการเป็นอีเวนต์เป็นเวทีเป็นคอนเสิร์ตต้องร้องเพลงเนี่ยซึ่งมันเป็นเป็นเป็นทางของผมเลยนะฮะผมยังมีประมาทนิดเพราะว่าแบบมันเป็นครั้งแรกที่แบบอ๋อไบร์ทเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวไบร์ทจะขึ้นมามอบดอกไม้นะไบร์ทจะต้องมามามาอยู่ด้วยเวทีนะอะไรเงี้ยผมก็
เป็นทางของโตใช่ไหมคะ
เขินๆนิดๆเพราะมัน มันจะยังไงอะไรเงี้ยนี่มันเป็นครั้งแรกครับมันความรู้สึกมันก็ก็ก็นิดนึงครับ
แล้วก่อนจะขึ้นเวทีเขาบอกไว้บอกว่าเดี๋ยวมันจะดีเดี๋ยวมันจะดีคือจริงๆคือบอกตัวเองนั่นแหละคงจะประมาณ
ไม่ใช่ ผมผม
ไบร์ทไม่ตื่นเต้นเลยเหรอเดี๋ยวมันจะดีนะเดี๋ยวมันจะดี
ไม่ ผมกลัวไบร์ทจะตื่นเต้นผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมันจะดีเองเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแซวเราแซวแล้วเดี๋ยวเราคุยเหมือนกับวนอยู่อยู่บนเวทีนั่นแหละนี่มันครั้งแรกที่เราขึ้นเวทีแบบมาร้องเพลงอะไรกันอย่างนี้ครับมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องใหม่มากสำหรับเราครับ
ค่ะอ่ะเอาขายนิดนึงค่ะ
ครับ
ลูกค้าของเราตรงนี้ยังไงคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขายได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ
เออ
หยิบเลยค่ะ มันคือยาสีฟันแห้งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นตัวแรกของประเทศไทยด้วยปกติเรารู้จักแบรนด์ Dentiste ดีอยู่แล้ว
อืม
ยาสีฟันที่แบรนด์แข็งแรงในแง่ว่านอนหลับมาปุ๊บตื่นเช้ามาอ่าไม่มีกลิ่นปากใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีสมุนไพรสิบสี่ชนิดที่จะยับยั้งแบคทีเรียในปากซึ่งตัวนี้มีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ที่จะแตกต่างจากยาสีฟันเดิมที่มีก็คือ Max Fluoride
ใช่
คือฟลูออไรด์เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย
ปกติแล้วเนี่ยครับเขาจะอนุญาตให้แค่พันเท่านั้นอ่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้เต็มแม็กซ์เลยคือพันห้า
ค่ะ ใช่ ใช่และยาสีฟันแห้งเนี่ยค่ะปกติแล้วมันเคยมีสกู๊ปข่าวนะพี่ไบร์ทเคยเห็นไบร์ทเคยเห็นที่เป็นสกู๊ปข่าว
ครับ
ยาสีฟันแห้งคือการแปรงฟันโดยที่ไม่ใช้น้ำเขาเรียกแปรงแปรงฟันแห้ง
อ่า
อืม
เออซึ่งการแปรงฟันแห้งมันดีกว่าการแปรงฟันแบบใช้น้ำตรงที่ฟลูออไรด์ที่มันมีแบบ max เนี่ยมันจะเคลือบอยู่
ใช่
บนฟันของเราเพราะปกติพอเราแปรงฟันมันมีฟองแล้วเราบ้วนน้ำออกไปใช่ไหมคะฟลูออไรด์ไปกับน้ำแต่นี่คือฟลูออไรด์มันจะเกาะเคลือบอยู่ที่ฟันของเรา
ใช่
อ่า
ดังนั้นตัวนี้มันจึงตอบโจทย์ตอนนั้นที่เป็นสกู๊ปข่าวจำได้เลยว่าคนดูแบบเป็นล้านเลยนะเพราะว่า มันเหมือนเปลี่ยน perception คนคนแปรงฟันต้องมีฟองคนแปรงฟันต้องมีน้ำต้องบ้วนน้ำต้องแปรงในห้องน้ำแต่สำหรับตัวนี้ค่ะมันที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้แล้วเขาเรียกอะไรการป้องกันฟันผุอ่ะตัวยิ้มเลยใช่ไหมคะ
อ่าครับพอเดี๋ยวพอไบร์ทพูดพูดจบผมจะบอกว่าครับพักพักโฆษณาครับคู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันกับรายการเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
นึกว่าภูมิใจที่พี่ไบร์ทจำสคริปต์ได้หมดเลย
เออเออเออ ผมผมผมภูมิใจแล้วเดี๋ยว
เออ
ไม่ไม่ไบอินจริงไบอินจริงเพราะว่ามันคือที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้นอกจากสุขภาพปากเราจะแบบดีแล้วใช่ไหมคะฟันอ่ะอย่างอาชีพไบอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ถ้ามีอะไรอยู่ในปากอ่ะมันมันไปต่อไม่ได้นะเวลาเล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันเนี้ยคือเนี่ยเสียงพุ่งเลยเมื่อกี้แปรงแล้วบนเวที
เออ
นี่
เออ
ค่ะ
โอเค
ครับผม
อ่ะมาที่เรื่องของเราบ้างค่ะ
ดังทำไม
อ่ะวางค่ะ
วางผลิตภัณฑ์
วางค่ะเออ
ค่ะ
อ่ะ
ครับ
เรื่องของเราบ้างเล่าบรรยากาศย้อนหลังนิดนึงนะคะวันนั้นที่ไปทำการเซอร์ไพรส์
ครับ ครับ
เอ่อมีทั้งที่ช่องสามเองแล้วก็ที่โรงพยาบาลด้วยเนาะที่แบบไปขอคุณพ่อคุณแม่เอ้ยคุณแม่
ครับผม <coughs> ครับ
เล่าเหตุการณ์หนึ่งค่ะพี่โต
ก็ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาครับผมตั้งใจเลยว่าอยากจะไปขอไบรท์เขาแต่งงานครับแล้วก็ผมเลือกวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเพราะว่ามันเป็นวันที่มันมีความหมายสำหรับเราสองทั้งคู่ครับ
อืม
คือเราเราเราเป็นวันแรกที่เราเริ่มคบกันอย่างเป็นทางการเลยคือวันคริสต์มาสครับผมเก้าปีที่แล้วแล้วก็ที่รายการด้วยอยากไปขอเขาที่ที่ที่ของเขาหลายๆคนเคยถามว่าทำไมพี่โตไม่ไปขอบนคอนเสิร์ตล่ะถ้าเป็นศิลปินก็ต้องขอแบบบนคอนเสิร์ตสิอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เราควรจะไปขอ ผู้หญิงในที่ที่ ที่ที่เขาสวยสุดเลยคือที่ที่เป็นบ้านของเขาก็คือ ที่รายการเรื่องเล่านั่นเองคือไปแล้วก็ไปขอบคุณ แฟนเพลงแฟนข่าวที่ติดตามเพราะทุกคนคงเห็นคู่เราตั้งแต่วันแรกเก้าปีก่อนครับอยากจะขอบคุณและอยากจะไปขอทุกท่านด้วยว่าเราจะแต่งงานกันแล้วนะอะไรเงี้ยครับก็เลยตั้งใจเลยไปครับวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาครับผม แล้ว
อืม
แล้วพอวันที่ วันที่สองมกราคมครับก็เลยเราเลยจัดเป็น เป็นงานพิธีสู่ขอและพิธีหมั้นเล็กๆในครอบครัวกันเองที่โรงพยาบาลครับเพราะว่า ผมผมอยากให้คุณแม่ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่นั่นผมอยากให้คุณแม่เห็นแล้วก็มั่นใจว่า ลูกสาวจะมีคนดูแลแล้วก็จะให้ให้คุณแม่ได้เห็นและคุณแม่ได้อวยพรด้วยครับผมก็เลยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มีความหมายมากๆสำหรับเราทั้งคู่และครอบครัวของเราครับผม
อืมพี่ไปข่าวแววตาสีหน้าคุณแม่วันนั้น reaction ท่านเป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆช่วงนั้นเนี่ยถ้าถ้าย้อนไปนะคะคุณแม่ก็จะ ตื่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนื่องจากว่าด้วยตัวโรคก็ต้องระงับอาการปวดด้วยมอร์ฟีนก็จะทำให้หลับเยอะแต่ว่าเช้าวันนั้นน่ะคือคุณหมอให้ยากระตุ้นก่อนหนึ่งวันให้การรับรู้คุณแม่ดีขึ้นซึ่งเช้าวันนั้นเนี่ยเราก็ก็ลุ้นกันอยู่ว่าเอ๊ะเช้านี้แม่จะตื่นมาสดชื่นหรือเปล่าเพราะว่าคืนนั้นก็ได้ดานอนหลับไปอีกด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วปรากฏว่าเช้านั้นเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
คือไบร์ทว่าด้วยความเป็นแม่ แล้วเราไปบอกเขาเขารับรู้ได้ว่าวันนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ไบร์ทว่าวันนั้นเขาเขาฮึบมากนะเขาคงฮึบ เพราะไว้กับแม่สนิทกันมาก ฮึบเพื่อที่จะอย่างน้อยมีแรงที่จะได้ อวยพรลูก
อืม
ซึ่งวันนั้นเราใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็จะเหนื่อยมากใช่ไหมคะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น คุณหมอก็ถามคุณแม่ว่าแม่รู้สึกยังไงบ้าง วันนี้ลูกสาวจัดงานต่อหน้าคุณแม่เลย แม่ก็บอกว่าดีใจ ได้ทำหน้าที่สุดท้ายแล้ว ซึ่ง ซึ่งโดยส่วนตัวไบร์ทดีใจที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้อะค่ะ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือการรับรู้มันก็น้อยลงตามลำดับของคุณแม่
ในฐานะลูกถือว่าเรา complete แล้วไหมคะพี่ไบร์ทสำหรับวันนั้นที่มันเกิดขึ้น
คือไบร์ทว่าอย่างน้อยเนี่ยแม่เขาได้รับรู้ว่าต่อไปไบร์ทจะมีคนดูแลแม่ไม่ต้องห่วง จะมีโตมีครอบครัวของโตมีคุณพ่อคุณแม่ที่จะมาดูแลไบร์ทเพิ่ม เพราะว่าไบร์ทกับแม่คือสนิทกันมากอะค่ะ เหมือนกับเป็นคนละครึ่งกันของชีวิตเลยอะ ดังนั้นไบร์ทคิดว่าแม่เขาก็คิดว่ามันจะหนักถ้าถ้าเขาจะไม่อยู่ ดังนั้นไบร์ทก็รู้สึกว่าแม่น่าจะสบายใจมากขึ้น เพราะว่าพอหลังจากนั้นช่วงที่เขายังสื่อสารได้เนี่ยไบร์ทถามเขาว่าเขาเป็นห่วงอะไรไบร์ทไหม เขาเขาก็ส่ายหัวว่าเขาไม่มีอะไรเป็นห่วง
พี่โตแล้ววันนั้นได้บอกอะไรกับ
อย่าง moment วันนั้นพี่โต
แม่พี่ไบร์ทไหมครับ
ก็วันนั้นอย่างที่อย่างที่ทุกคนคงคงเคยดูนะครับเอ่อผมผมตั้งใจบอกกับคุณแม่เลยแล้วก็ตั้งใจให้คุณพ่อคุณแม่ของผมไปด้วยเพราะว่าอยากให้คุณแม่มั่นใจเลยว่าผมและครอบครัวผมจะรักไบร์ทจะดูแลไบร์ทเหมือนลูกสาวคนหนึ่งเลยครับผมบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับบอกว่าผมจะดูแลไบร์ทจะอยู่ข้างๆไบร์ทตลอดเหมือนที่คุณแม่จะพูดคุณแม่จะอวยพรเราประจำครับอยากให้คุณแม่ได้เห็นอยากให้คุณแม่ได้ยินด้วยตัวเองครับผมสำหรับผมแล้ววันนั้นมันมีความหมายมากครับผมยังจำแววตาที่คุณแม่ยิ้มแล้วก็ยิ้มรับให้ครับมันก็เป็นสัญญาที่สัญญาที่ผมให้สัญญาไว้แล้วแล้วผมก็ตั้งใจแล้วก็มั่นใจว่าเราจะทำทำตามทุกๆอย่างครับ
อืมซึ่งอันนี้มันก็คือเหตุผลที่เราไปเลือกที่จะไปจัดที่นั่น
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นมันผ่านการปรึกษาผ่านการขออนุญาตกับคุณหมอหมดแล้วครับเอาจริงๆแล้ว ผม plan แต่งงานของผมทุกๆอย่างเนี่ยผมผม plan ไว้ กลางปีนี้ครับทุกๆอย่างเลย
ค่ะ
เราคิดว่าเราจะทำกลางปีนี้ครับ แต่ พอตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว พอคุณแม่ของไบรท์ไม่สบายหนักเนี่ยครับคุณหมอก็คุณหมอมาพูดกับผมว่า ถ้า อยากจะทำอะไรที่จะทำอะไร ควรควรรีบนะครับ ผมก็เลยเลื่อนทุกๆอย่างมาจากตอนแรกนึกว่าจะอยู่กลางปีนี้
ค่ะ
ผมก็เลื่อนทุกอย่างขึ้นมาเร็วขึ้นหมดเลยเพราะว่าผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ มันไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียวครับสิ่งที่สำคัญคือเราอยากให้คุณแม่คนหนึ่งเขาได้เห็นว่า ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะดูแลลูกสาวเขาครับผม
ค่ะอืมอย่างตอนนี้ก็เรียกว่าการขั้นตอนต่างๆในการที่จัดงานวันนั้นมีทั้งการดูแลจากคุณหมอและมีขั้นตอนที่ถูกต้องทุกอย่างเนาะ
ครับ
ตอนนี้ได้เลิก
เรื่อยๆแน่นอน
แน่นอนหรือยังคะ
อืม
หรือยัง
กับงานฉลองค่ะพี่โต
หรือพิธีอีกครั้งหนึ่งหรือไง
ตอนนี้ เอาจริงๆแล้วนะครับคือ พอเสร็จงานหมั้นต่างๆนะครับ ผมวางแผนไว้ว่าเราน่าจะจัดการกันปลายปีนะครับ
ค่ะ
แต่เอาจริงๆแล้วณตอนนี้ ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่หนักสำหรับเราทั้งคู่เลยเพราะว่า
ค่ะ
คุณคุณแม่ไบรท์ไม่สบายหนักนะครับไบรท์ต้องดูแลคุณแม่ไบรท์ต้องทำงานด้วย ผมเราเราก็พยายามอยู่ข้างๆกันตลอด แล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ ผู้จัดการผมก็ ก็มาเสียกระทันหันด้วย
อืม
ก็เลยแบบ ก็เลยทั้งคู่เลยคราวนี้ก็เลยแบบพยายามอยู่ข้างกันตลอดเวลาก็ พยายามปลอบใจกันตลอดว่าว่าเออเดี๋ยวมันต้องเดินผ่านช่วงนี้ไปนะ ก็เลยไม่มีเวลานึกถึงเลยว่าเราจะจัดเมื่อไหร่เราจะหาฤกษ์เมื่อไหร่ยังจะ plan เมื่อไหร่เรื่องนั้นเป็นเรื่องยังเป็นเรื่องรองหมดเลยครับเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างในชีวิตมันมันเยอะมากๆที่ต้องจัดการครับผม
ณวันนี้ถือว่าหนักทั้งคู่ใช่ไหมคะเหตุการณ์ในช่วงนี้
ณณวันนี้ณวันนี้ก็เป็นช่วงที่หนักสำหรับเราทั้งคู่ครับก็ เป็นช่วงที่ต้องประคับประคอง อยู่ด้วยกันครับ
ให้กำลังใจกันทุกวันเนาะพี่โต
ครับ
ค่ะ
อืมตอนนี้ก็เรื่องงานฉลองก็เอาไว้ก่อนเนาะพี่โตเนาะ
ค่ะ
งานงานฉลองเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวไว้ไว้ไว้พร้อมเมื่อไหร่ก็ก็เดี๋ยวค่อยค่อยบอกครับผม
อืม
เราจะมี จดจดทะเบียนเลยไหมคะหรือว่าเออหรือ
หลังจากอืม จดทะเบียนก่อนไหมคะเพราะหรือว่าพอมั่นกันแล้วอาจจะแบบ
หรือค่อยหรือค่อยว่ากัน
คือ คือณตอนนี้ครับ ยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับสักอย่างครับเพราะว่าไม่มีเวลาคิด
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าไม่มีเวลาทำอะไรเลยครับณตอนนี้เพราะว่า
ค่ะ
อืม
อย่างที่บอกมันมันเป็นหนักกันแล้วมามาพร้อมกันในช่วงเวลานี้ครับก็เลยยังไม่มีเวลาทำอะไรครับ
ค่ะอืมโอเคนะ
คือ ค่ะเหมือนโฟกัสของไบร์ทตอนนี้จะอยู่ที่คุณแม่เป็นหลักเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจบงานเนี่ยก็จะไปที่โรงพยาบาลปกติที่ไปอ่านข่าวตอนเช้าเนี่ยอ่านเสร็จก็คือไปโรงพยาบาลทุกวันเสาร์อาทิตย์ด้วย
ค่ะ
ก็พยายามจะใช้เวลากับเขาให้ได้มากที่สุดอะค่ะ เรื่องอื่นๆก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตรงนี้ให้มันดีที่สุดก่อน
อืม
แล้วก็พอดีโตมามีเรื่อง
ค่ะ
ของพี่วิด้วย
ค่ะ
อืม
ก็เลยต้องค่อยๆประคับประคองกันไปค่ะ
อืมลำดับความสำคัญก่อนเนาะโอเคขอบคุณค่ะสองท่านนะ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
คะ
มากเลยนะคะ
ับ
อินเสิร์ตนะคะพี่
ขอบคุณนะ